ชีวิตลำบากเหลือเกิน
หลุบมือหลุบมือนี่โดนโดนแฟริ่งแล้วนะ
กันนะเนี่ย เฮ้ยไม่ถึงสูงนี่หว่า เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยรถสูงมากครับ นี่ครับสองขาครับลอยครับ สองขาจะเป็นยังไงครับ อุ้ยแรกเราคิดว่าไม่สูงมากนะแต่ว่าจริงๆขาลอยสองข้างก็ขับได้นะครับเนี่ยเวลาขับเราก็แค่เขย่งมาด้านนึงครับแล้วก็เอียงรถมาแค่นี้เองแล้วเวลาออกตัวก็ปล่อยไป ไม่อันตรายครับถ้าขับที่ชินแต่ว่า อันนี้เป็นตัวแต่งนะครับก็ ถ้านั่งนี่รู้สึกว่าเหมือน z แปดร้อย เลยนะครับผม เหมือน z แปดร้อย กับ z เก้าร้อย ครับ ถ้านั่งเดียวกันแล้วก็
เหมือนเมมจะเต็มพี่
เหมือนมันจะเต็มเหรอครับ
เหลืออีกหนึ่งนาที
เหลืออีกหนึ่งนาทีโอเคครับผม ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ
สิบหกวิ
โอเคครับ
สิบหกวิ
วันนี้มา
เหมือนจะเต็มแล้ว
หมดจริงๆครับหมดจริงๆโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
กลายเป็น